ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในประเด็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งในการที่เราจะสมัครรับเลือกตั้งอบต.ที่เขาจะครบวาระในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ในข้อสงสัยที่ผมนำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ไปจัดรายการนะครับ ไปดำเนินรายการทางหอกระจายข่าว หรือสื่อประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของการพบปะประชาชน และก็เป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนเนี่ยในห้วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จะผิดกฎหมายในการหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่านะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกรณีศึกษา ก็เป็นการตอบข้อหารือไปยังเทศบาลแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งกฎหมายเลือกตั้งของเทศบาลและอบต.เนี่ยก็เป็นกฎหมายฉบับเดียวกัน สามารถนำมาอ้างอิงแล้วก็มา ใช้เป็นแนวทางในการหาเสียงเลือกตั้งได้นะในเรื่องนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นหนังสือของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เลขที่ หนึ่งสามเก้าห้าหก ลงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาได้ตอบประเด็นข้อหารือนะครับ เป็นการหารือกรณีนายกเทศมนตรีเนี่ย ไปดำเนินการนะครับดำเนินรายการพบปะประชาชน ผ่านสื่อประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าว ก่อนที่จะครบวาระการดำรงตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเราสามารถหาเสียงเลือกตั้งได้แล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยก็นำมาเทียบเคียงกับอบต.ได้นะครับ ถ้าท่านนายกเทศมนตรี ท่านสมาชิกสภา ไป ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อผ่านหอกระจายข่าว ในเรื่องของการแจ้งข้อมูลข่าวสารกับประชาชนในห้วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันเนี่ยสามารถทำได้หรือไม่ ในหนังสือฉบับนี้เนี่ยในรายละเอียดนะครับ ก็คือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกแจ้งว่า เขาได้รับหนังสือหารือจากเทศบาลตำบลป่าแดง ในกรณีที่นายกเทศมนตรีเนี่ยท่านได้ไป ดำเนินรายการนะครับ ไปจัดรายการพบประชาชนผ่านสื่อประชาสัมพันธ์หอกระจายข่าว เพื่อเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงาน ข้อมูลข่าวสาร ระเบียบกฎหมายต่างๆให้กับประชาชนในชุมชนได้รับทราบ ซึ่งอยู่ในช่วงของก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เขาสอบถามว่าเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับ โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาได้มีความเห็นไปแล้ว ว่าสามารถดำเนินการได้หากกิจกรรมดังกล่าวไม่ใช่การหาเสียงเลือกตั้ง และเป็นกิจกรรมที่ได้ดำเนินการในลักษณะต่อเนื่องเป็นปกติ แต่ว่าจะต้องไม่มีการกระทำใดที่เป็นการฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติฉบับเดียวกัน อ่ะก็คือ เทศบาลหารือไปยังกกต.จังหวัดพิษณุโลกในกรณีนี้ กกต.จังหวัดเขาได้ วินิจฉัยแล้วนะครับว่าสามารถกระทำได้ถ้าเป็นเรื่องของการกระทำที่เป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารตามปกติแล้วก็เป็นการปฏิบัติโดยปกติอยู่แล้วนะครับไม่ได้เป็นการไปหาเสียงเลือกตั้งสามารถกระทำได้ เพราะนั้น ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกจึงขอหารือมายังสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าความเห็นของ กกต.จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยถูกต้องหรือไม่ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันต่อนะครับว่ากกต.เห็นว่ายังไงนะครับ กกต.พิจารณาแล้วนะครับเห็นว่าการดำเนินการดังกล่าวเนี่ยนะครับหากเป็นการดำเนินรายการเกี่ยวกับ ข่าวข้อมูล ข่าวสารเกี่ยวกับการบริการสาธารณะ ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเทศบาลตำบลป่าแดง แล้วก็มีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับมิได้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง และเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดำเนินงานหอกระจายข่าว ประจำหมู่บ้านและชุมชนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือเป็นการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาล และเป็นการดำเนินการในลักษณะต่อเนื่องเป็นปกติก่อนครบวาระการดำรงตำแหน่งหนึ่งร้อยแปดสิบวันย่อมสามารถกระทำได้ แต่จะต้องไม่มีการกระทำใดๆอันเป็นการขัดมาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบเก้า แห่งพรบเลือกตั้งท้องถิ่น และระเบียบ ว่าด้วยการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ขยายความสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือกกต.ก็เห็นตรงกันกับกกต.จังหวัดพิษณุโลกนั่นเองว่าสามารถทำได้นะครับถ้าเขาทำอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับทำมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารข้อกฎหมาย ตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลอยู่แล้วนะครับไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับ ไม่ได้ไปพูดในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับไม่ได้ไปเข้าข่ายในเรื่องการหาเสียงเลือกตั้งเป็นการทำลักษณะตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของเทศบาลและทำมาเป็นประจำต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่ากระทำได้ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง สามารถไปประชาสัมพันธ์แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆได้แต่ต้องระมัดระวังไม่ให้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งตามมาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบเก้า และระเบียบว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งของท้องถิ่นนั่นเองนะครับ